สวัสดีนะคะทุกคน เดี๋ยวสำหรับในคลิปไลฟ์ <laughs> ไม่ใช่คลิป ทำคลิปจนชิน ไลฟ์นี้นะ จะชวนทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอาหาร โลคาร์บนะ สำหรับคนที่เข้ามาสู่วงการสุขภาพดีแบบสูงสุดต้องรู้ 360 องศานะคะ ใครที่เข้ามาที่ช่องนี้ต้องเข้ามาแล้วสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความรู้ด้วย อันนี้คือ mission เลยนะ คือภารกิจเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ แบ่งปันให้คนอื่นด้วยการแชร์ให้เนด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นภารกิจสำคัญที่พวกเราทุกคนเลยนะ จะต้องรู้เรื่องอาหารการกิน รู้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ ความหมายคำว่า low carb เนี่ย เดี๋ยวนี้จะอธิบายให้ทุกคนสิ้นสงสัยกระจ่างแจ้งนะคะ ในฐานะที่มีทักษะเรื่องการอธิบาย แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตตอนเช้าๆนะคะ ขออนุญาต ทานเกลือดำกับมะนาวก่อน แล้วก็ระหว่างที่รอทุกคนนะ ซึ่งตื่นเช้ามาเนี่ย สำหรับใครที่มีคำถามว่า กำลังป่วยกินยาอยู่จะสามารถทานสารสกัดร่วมกันกับยาได้ไหม ในส่วนของสารสกัดเบต้ากลูแคน ฮอทอน โคเอนไซม์คิวเทน เนิร์ฟ1 เนิร์ฟ2 สามารถทานควบคู่ไปได้เลยนะคะ ไปได้เลยถ้ามีงบประมาณเนี่ย ทานไปตลอดชีวิต ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตับไตไส้พุง แต่จะช่วยเขาเรียกว่ารักษาที่ต้นเหตุนะ ช่วยฟื้นฟู เพราะว่าการรักษาด้วยยาเคมีเนี่ย เป็นการรักษาที่ปลายเหตุ แต่ว่าเขาไม่ได้ทำให้เกิดการฟื้นฟูเหมือนกับสารสกัดเหมือนที่เนทบอกไปนะ เดี๋ยวเนทขออนุญาตชงเกลือดำนิดนึง ซึ่งตื่นเช้ามาสำหรับใครที่จะชงเกลือดำก่อนก็ได้ <laughs> นี่ชงเกลือดำ ทานแบบว่าให้สดชื่นนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยว เนทจะชวนทุกคนมา คุย ให้ความรู้แล้วก็รวมถึงทำให้ดูด้วยนะ เขาเรียกว่า อธิบายให้ฟังแล้วก็ทำให้ดู อันนี้เนทใส่เกลือไปแล้วเนาะ เดี๋ยวจะกินอันนี้นิดนึง พอดีวันนี้ดันมีเสียงเบาใช่ไหมคะ เอ๊ะคุณอาเช็คเสียงให้นิดนึง เสียงเขาบอกเสียงเบา วันนี้ดันมีประจำเดือนวันนั้นของเดือน ซึ่งประจำเดือนหายไป 6 เดือนหรือ 9 เดือนเนี่ย แล้ววันนี้ประจำเดือนมาก็จะนั่นแหละประมาณนั้นนะเพื่อนๆที่แรกคิดว่าประจำเดือนหายไปแล้วนี่ก็รู้สึกดีใจมากเลยที่ไม่ต้องมีประจำเดือนเนาะ แต่มีก็ไม่เป็นไร แล้วมีหลายคนนะคะที่ประจำเดือนขาดไป 3 เดือน 6 เดือน การขาดของประจำเดือนอะเดี๋ยวคุยให้ฟังนิดนึง มันจะถ้าขาดจากการที่เรา activate ที่เราใช้สารสกัด ร่างกายเขาจะปรับสมดุลกับมีอีกแบบนึง ที่ประจำเดือนขาด เพราะ จริงๆแล้วมันเกิดจากการที่ร่างกายปรับสมดุลนั่นแหละ แต่ว่าปัญหาของร่างกายเนี่ย มันก็ต้องดูที่เราอะเนาะ จริงๆแล้วร่างกายเขา ร่างกายเนี่ยมหัศจรรย์ฉลาดมากเลยนะคะ แต่เราต้องคือสรุปก็คือมันคือความที่ร่างกายสะท้อนให้เรารู้ว่าเราขาดสารอาหารเนาะหรือมันมีความผิดปกติของภายในร่างกาย แต่มันแก้ไขได้ค่ะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะ อันนี้เนชงเกลือดำกับมะนาวดื่มแป๊บนึงก่อน แล้วก็ สำหรับใครเข้ามาแล้วนะ รบกวนช่วยแชร์นิดนึงนะคะ เพื่อวัตถุประสงค์ในการทำภารกิจครั้งนี้ก็คือว่าให้ทุกคนเนี่ย เข้าใจเรื่องของอาหารรักษาโรค อาหารที่รักษาโรควันนี้หัวข้อเรื่อง low carb คำว่า low เนี่ยแปลว่าต่ำเนาะ carb แปลว่าคาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรตต่ำ ซึ่ง เราจะพูดกันในบริบทของคน เดี๋ยวนี้จะแจกแจงทั้งสองแบบเลยนะคะ คนอ้วนที่ทาน low carb low carb สำหรับคนอยากลดน้ำหนัก คนที่มีเบาหวานแล้วอ้วน กับอีกแบบหนึ่ง low carb สำหรับคนที่ ป่วยผอมเนาะ แล้วจำเป็นต้องกิน low carb เดี๋ยวนี้จะอธิบาย low carb ให้แจ่มว่า คำว่า carb ในที่นี้คือ คาร์โบไฮเดรตแปรรูปนะคะ คาร์โบไฮเดรตที่มีการนำเขาเรียกว่าใยอาหารสารอาหารออกไปแล้ว เราต้อง low ก็คือกินให้น้อย กินให้ต่ำ หรือไม่กินได้เลยยิ่งดี ในคนที่เป็นหัวใจนะ ในคนที่เป็นเบาหวานเยอะๆเนาะ การไม่กินพวกคาร์โบไฮเดรตจากการแปรรูปเลยเนี่ยจะดีมาก เส้นทั้งหลายที่มีการแปรรูปรวมถึงคนที่มีน้ำตาลสูงเยอะๆเนี่ย บางคนเนี่ยจะต้องจำกัดแม้แต่ข้าวนะคะ ข้าวที่เป็น ข้าวสวยนี่แหละ ข้าวสวยนี่แหละ เพราะว่าในข้าวหนึ่งทัพพีอ่ะมันมีน้ำตาลสูงสำหรับคนที่เป็นเบาหวานแล้วน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้จะอธิบายหลักการของคนที่เป็นเบาหวานหรือคนที่อ้วนนิดนึงว่าสาเหตุอะไรทำไมถึงเขาถึงเป็นเบาหวาน การเกิดเบาหวานหรือคนที่อ้วนเนี่ยนะคะ เกิดจากร่างกายเนี่ยไม่สามารถที่จะ ปกติร่างกายจะมีระบบเผาผลาญเนาะ ร่างกายไม่สามารถที่จะใช้พลังงานสะสมได้ค่ะเพื่อนๆอธิบายแบบง่ายๆเนาะ คนที่อ้วนเยอะๆ คนที่เป็นเบาหวาน ร่างกายไม่มีประสิทธิภาพในการใช้พลังงานสะสมได้ ก็คือเกิดการทำงานที่ผิดพลาดในระบบของไมโตคอนเดรีย ระบบการเผาผลาญ เขาเรียกว่าไฮบริดนะ ระบบการที่จะ เผาผลาญนั่นแหละระบบเผาผลาญ แต่ทีเนี้ยคนที่มีร่างกายที่ไม่อ้วนง่าย แล้วก็ไม่เป็นโรคง่ายเนี่ย เพราะว่าในร่างกายเขาสามารถที่จะใช้พลังงานเก่าได้ คำว่าใช้พลังงานเก่าเดี๋ยวนี้จะอธิบายให้ฟังนิดนึงนะคะว่าระหว่างที่เรา ไม่ได้กิน ช่วงที่ไม่ได้กินเนี่ย ร่างกายจะไม่หิว ร่างกายจะเอาพลังงานสะสมมาใช้ เพราะโดยปกติเวลาที่เรากินพวกแป้ง พวกน้ำตาล พวกเนี้ย ร่างกายเนี่ยใช้ไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะคะ ถ้าใช้ทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่เกิดปัญหาเนาะ ร่างกายเนี่ยใช้แป้งใช้น้ำตาลน้อยมากเลยค่ะ แล้วก็เอาไปเก็บเอาไว้ตามหลอดเลือด เอาไปเก็บไว้ที่ตับนะคะ ใครที่มีถังเก็บที่เยอะก็จะสามารถที่จะอ้วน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 ได้มากๆนะ แต่คนที่มีถังเก็บได้น้อย เขาไม่อ้วนก็จริง แต่ว่าถ้าเขายังคงกิน แป้งกินน้ำตาลที่มาจากการแปรรูปนะคะ เขาไม่อ้วนแต่เขาจะมีปัญหาระบบหลอดเลือด ไขมันเกาะตามหลอดเลือด จะมีปัญหาคนที่ผอมแล้วเป็นเบาหวานลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเข้าใจว่า ตัวอันตรายสำหรับหลอดเลือดหัวใจ ตัวอันตรายที่ทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดการเผาพลังงานที่เพี้ยน คือน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตแปรรูป อันนี้เราต้องเข้าใจตรงนี้เราก็ต้องไปหยุดนะ แล้วทีนี้เราจะเกิดการออกแบบอาหารว่าแล้วเรากินยังไงล่ะที่แบบเป็น low carb นะ คือไม่มีเส้นไม่มีแป้ง แล้วกินเพื่อที่จะฟื้นฟูระบบหลอดเลือดและหัวใจ low carb เส้นน้อยทำไง แป้งไม่มีเลยเนาะ ก่อนอื่นนะ อันนี้สำหรับคนที่อ้วนก่อนนะ คนที่อ้วนมาก คนที่เป็นเบาหวานเยอะ ต้องจำกัดคาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรตเนี่ยในเราก็ต้องหาผักใบมากินเนาะ แล้วบางคนกินผักใบก็กินไม่ค่อยสะดวก ก็หาผักใบที่มันกินง่ายๆ อย่างพวกผักสลัดอย่างเงี้ยมันจะกินง่าย กับอีกตัวหนึ่งที่เนอยากจะแนะนำนะ แบบซื้อกินเป็นหลักเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือดอกกระหล่ำ เดี๋ยวนี้จะพูดถึงดอกกระหล่ำนิดนึง มีการเอาดอกกระหล่ำเนี่ย มาเป็นเขาเรียกว่าปรุงอาหารนะ สรรพคุณของดอกกระหล่ำเนี่ยเยอะมากเลยเพื่อนๆ มีงานวิจัยรองรับเยอะ สารอาหารเยอะ ซึ่งวันนี้คุณอาเอาดอกกระหล่ำสดมาให้เนนิดนึง เดี๋ยวเนจะพูดถึงสรรพคุณดอกกระหล่ำ สีขาวให้ฟังนิดนึงนะคะ ซึ่งดอกกระหล่ำที่เนได้มาเนี่ย <laughs> อภินันทนาการจากสวนคุณโก้นะ คุณโก้สืบศักดิ์ที่อัยรา
สืบ สืบศักดิ์แผ่นผา
พืชให้สืบศักดิ์แผ่นผาคุณที่อัยรารีสอร์ท ใครอยู่จันทบุรีไปแวะไปเยี่ยมได้นะคะอัยรารีสอร์ทของคุณสืบศักดิ์แผ่นผานะ พอดีก็ เขาเรียกว่าอภินันทนาการให้เนนะ เป็นออร์แกนิก 100% คุณสืบศักดิ์จะมีองค์ความรู้เรื่องการปลูกผักแบบนี้นะคะ อันนี้ยังมีหนอนอยู่เต็มเลยอะเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้จะก่อนที่เนจะไปทำเมนูให้ดูนะ เนก็จะพูดถึงไอตัวกระหล่ำดอกนิดนึงนะคะ ว่าช่วยป้องกันมะเร็งได้ เหมาะกับคนที่เป็นมะเร็งทานทุกวันได้เลยนะคะ ป้องกันในเรื่องช่วยบำรุงสมอง บำรุงกระดูก สร้างสมดุลฮอร์โมนนะคะ แล้วก็ช่วยการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันดีต่อลำไส้ แล้วก็ สารอาหารของเขาเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ ในดอกกระหล่ำน้ำจะมีโฟเลตเนี่ยเรานึกถึงคนท้องเนี่ยจะต้องทานโฟเลตเสริมเนาะ มีวิตามินซี โพแทสเซียม วิตามินเอ ไดอะมีน ไรโบฟลาวิน ไนอาซิน แคลเซียม ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส มีโปรตีน คือ ในเนี้ยจะมีสารอาหารเยอะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่า ถ้าเราสามารถกินได้ทุกวันนะคะ แล้วก็วิตามินซีโดนความร้อนเยอะไม่ได้ เนใช้วิธีแบบเอาน้ำพอเดือดแล้วนี้ก็เอาไปใส่พอสะดุ้งแล้วเอาขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เอามาลงน้ำเย็นนะ เขาเรียกว่าเหมือนกับวิ่งผ่านน้ำร้อนแล้วขึ้นมาเลย แล้วก็ลงน้ำเย็น อันนี้เทคนิคนะคะ ทำแบบนี้ แล้วทานได้ทุกมื้อ แล้วพอเราลวกแบบนี้เราสามารถเอาอันเนี้ยมาปั่นเป็นโจ๊กได้โดยที่ไม่ต้องกินข้าว สำหรับคนที่เป็นเบาหวานแบบต้องจำกัดน้ำตาลเยอะๆ ใช้ตัวเนี้ยแทนแป้งนะคะ เพราะตัวเนี้ยจะแทบจะเขาเรียกว่าไม่มีแป้งเลยอะเพื่อนๆ อันนี้สำหรับคนที่เป็นเบาหวานจัดหนักนะคะ ก็เนี่ยทานกลุ่มอันเนี้ยเป็นหลักหรือจะใช้เป็นตัวแครอทก็ได้ เพราะว่าแครอทเขาก็ไม่ได้มีแป้งเยอะ แต่เนี้ยจะบอกให้ แต่ว่าถ้าคนที่เป็น กลุ่มคนผอมเนี่ย อย่าไปใช้ อย่าไปกินแบบ คือเดี๋ยวนี้จะบอกนิดนึงนะคะว่า คนอ้วนกับคนผอมเนี่ย เวลาดูแลสุขภาพด้วยอาหารมันจะต่างกัน เพราะว่าคนอ้วนหรือว่าคนที่เป็นเบาหวานแล้วมี ไขมันเยอะๆ พวกเนี้ย เขาเรียกว่า เขามีพลังงานอยู่ในพลังงานสะสมเนาะ เวลาเขาหยุดกินหรือเขากินคาร์โบไฮเดรตที่เป็น ที่คาร์โบ low carbohydrate คาร์โบไฮเดรตต่ำกินพวกผักพวกพืชแบบเนี้ยไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าร่างกายเขามีการสะสมไขมันอยู่เยอะ ร่างกายจะไม่สลายกระดูกมาใช้เหมือนกับคนผอมนะ เพราะว่าคนผอมที่ขาดคอเลสเตอรอลเนี่ย แล้วไปอดมากๆเนี่ยนะคะ ร่างกายจะสลายกระดูกมาใช้ เพราะฉะนั้นเราต้องกินให้เป็น เราต้องเนถึงบอกว่าเราต้องเรียนรู้ว่าร่างกายเราเนี่ยอยู่ในโหมดคนอ้วนหรือคนผอมนะ ถ้าคนอ้วนเนี่ย โอเค กินแบบนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวร่างกายจะระหว่างที่เราไม่ได้ทานอย่างอื่น แต่ว่าการกินที่ตรงนะคะเพื่อนๆ สูตรของการกินโลคาร์บเนี่ยก็คือแป้งต่ำแบบนี้นะ ก็คือกินจากใยอาหาร กินจากผัก กินจากพืชแบบนี้ และอีกตัวหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ แต่สำหรับคนอ้วนนะไม่น่าซีเรียสเท่าคนผอม คนผอมเนี่ยถ้าขาดสารอาหารมันจะสลาย เขาเรียกว่าสลายกระดูก แล้วก็บางคนเนี่ยอดอาหารจนเซลล์ผิดปกติเนาะ คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยอดอาหารจนกระทั่งเกิด เขาเรียกว่า คือโดยปกตินะคะ ร่างกายจะมีกระบวนการที่เรียกว่า autophagy เนจะอธิบายเรื่อง autophagy ให้ฟังนิดนึง autophagy เนี่ยคือกระบวนการเก็บกินเซลล์ของตัวเอง แต่ว่าคนที่จะเข้ากระบวนการเนี้ย คุณต้องมีร่างกายที่มีไขมันมากพอนะ แต่คนที่ผอมอ่ะ แล้วก็ยังไปอด ตัวเนี้ยเซลล์มันจะไม่มีอาหารกิน ก็จะเกิดเซลล์กลายพันธุ์นะคะ พวกเซลล์มะเร็ง เพราะฉะนั้น คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยต้องเน้นว่าต้องทานเขาเรียกว่าโปรตีน หรือว่าถ้าเป็นแป้งก็เป็นแป้งในกลุ่มแบบนี้ เนี่ยจะบอกอ่ะ ฟักทองนะ คาร์โบไฮเดรตในแนวเนี้ย ในแนวฟักทอง ในแนวถั่ว ตัวถั่วเนี่ยเขามีคาร์โบไฮเดรตแต่เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ต่ำซึ่งกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเพื่อนๆฟังนี้แล้วตั้งข้อสังเกตพวกนี้เป็นจากธรรมชาติเดิมในธรรมชาติเดิมเนี่ยเขายังมี สารอาหารอยู่ในนี้เยอะมากเลยค่ะ มีตัวใยอาหารมีตัวไฟเบอร์นะแล้วก็มีวิตามินอยู่ในนี้ซึ่งมันต่างกับที่เรากินแบบเขาเรียกว่าแบบสกัดมาเนาะคำว่าสกัดมาคืออย่างเช่นเส้นอย่างเงี้ยหมายนี้กำลังพูดถึงคาร์โบไฮเดรตอยู่นะแต่ว่าในส่วนถ้าเป็นโปรตีน บางคนเนี่ยกังวลเรื่องโปรตีนสำหรับคนเป็นมะเร็งมันจะใช้แบบโปรตีนสำหรับคนไม่เป็นมะเร็งไม่ได้นะเราต้องเข้าใจบริบทของร่างกายเนาะ เพราะในยามที่มีเซลล์มะเร็งในร่างกายแล้วเนี่ยเราต้องเรียนรู้ว่ามะเร็งชอบอาหารแบบไหนนะคะเราก็ต้องกินอาหารแบบที่เซลล์มะเร็งชอบอะให้น้อยแล้วก็กินอาหารที่ไม่ใช่อาหารมะเร็งอะให้เยอะซึ่งก็ไปเน้นโปรตีนธัญพืชพวกถั่วตระกูลถั่วเข้าไว้นะคะรวมถึงอันนี้ฟักทองอย่างนี้ก็ได้นะหรือว่าจะเป็นพวกแครอทก็ได้พวกแนวนี้แต่ว่าคือ คนที่เป็นผอมเนาะต้องเน้นกินให้เยอะการกินเยอะกินบ่อยเนี่ย มันถ้าเรากินในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตธรรมชาติแบบนี้ มันแน่นอนว่ามันอาจจะมีการคือทุกครั้งที่มีการกินนะคะเพื่อนๆเนี่ยจะบอกให้การกินทุกครั้งเนี่ยร่างกายจะเขาเรียกว่าผลิตฮอร์โมนอินซูลินออกมาซึ่งหลักการในการกินเนี่ยเราทำไงก็ได้ที่ทำให้ร่างกายไม่หลั่งฮอร์โมนอินซูลินหรือหลั่งให้น้อยที่สุดสำหรับคนอ้วนไขมันเยอะ ทำ IF ทำ fasting หรือกิน ผักแบบเนี้ยกินผักที่มีเส้นใยไม่มีคาร์โบไฮเดรต แบบนี้อันเนี้ยได้แต่สำหรับคนผอมนะสำหรับคนผอมเนี่ยอดไม่ดีนะคะเพราะว่าอย่างที่เนบอกว่าถ้ามันอดมากๆเดี๋ยวกระบวนการ autophagy ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมากเกินไปเซลล์มันจะกินตัวเองก็จะเกิดเซลล์มะเร็งเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกินให้บ่อยๆขึ้นการกินบ่อยขึ้นแต่ถ้าเป็นการกินบ่อยที่เป็นกลุ่มนี้ คาร์โบไฮเดรตที่มาจากธรรมชาติ แม้ว่าอินซูลินเขาจะหลั่งแต่เขาหลั่งน้อยมากค่ะหลั่งแบบว่าไม่ได้มีผลกับระบบหลอดเลือดเสียหายหรือว่าไปเป็นอาหารของเซลล์ไม่ดีเนาะ เพราะว่าเขามีใยเป็นตัวขวางกั้น ซึ่งเราก็มากินกลุ่มนี้ได้อันนี้ทุกคนเข้าใจแล้วเนาะ ถ้าคนไม่เข้าใจถามเนะได้เลยนะคะ เพราะวันนี้เนะมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเคลียร์นะต่อไปมาถึงโหมดในการทำอาหารแล้วเดี๋ยวเนะจะทำให้ดูนะคะเพราะว่าทุกคนจะสงสัยว่าวันนี้เราจะทำเป็นสลัดนะแล้วเรากินเพื่อจะเพิ่มไขมันตัวดีด้วย นะคะซึ่ง ตัวมันจะมีสูตรสำหรับการที่เขาเรียกว่าถ้าคนที่เขาฟิกมากๆที่เขาอยากจะลดน้ำหนักอะ สูตรเขาเรียกว่าอะไรนะกินแบบ เนจำชื่อ <laughs> ลืมสมอง ก็คือการกินไขมันเยอะๆอะเพื่อนๆ เน้นไขมันเยอะร่วมกับโปรตีนเป็นหลัก แล้วก็ถ้ากินผักก็จะเป็นผักใบเท่านั้น เขาจะไม่กินแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่า ketogenic เน้นไขมันประมาณ 90% แล้วก็ร่วมกับโปรตีนนะ แต่ว่าถ้าเรากินแบบนั้นลำบาก คือเนจะบอกให้ว่าการที่เราจะปฏิบัติ อาหารเนี่ยเพื่อนๆ เรารู้หลักการ เรารู้สูตรไว้ดีค่ะ แต่ที่จะดีกว่าคือเราต้องทำได้อะ เราต้องเอามาทำได้ และเพราะว่าการปฏิบัติอาหารเนี่ย เราจะมาคาดหวังว่าเราจะทำแค่เดือนเดียว 2 เดือน 3 เดือนไม่ได้นะ อันนั้นคิดผิด การปฏิบัติอาหารเนี่ย มันจะต้องปฏิบัติต่อเนื่องค่ะ ราวกับว่าเราต้องมีชีวิตอะ เราต้องมีลมหายใจอะ การปฏิบัติอาหารมันต้องปฏิบัติแบบนั้นเลย คือปฏิบัติว่าเมื่อเรามีชีวิตเราก็ยังต้องปฏิบัติอาหารแบบนั้น แต่โอเคในบางช่วงเราอาจจะมีเขาเรียกว่าแวะทะเลถลายได้ แต่เราต้องรู้หลักการเนี้ย แล้วเราจะได้ไม่เกิดการเขาเรียกว่ายึดมั่นว่าทำไมฉันทำเดือนเดียวไม่ได้ผล 3 เดือนไม่ได้ผล ก็เพราะว่าเราเข้าใจผิดไง การปฏิบัติอาหารคือการใช้ชีวิตทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติทั้งชีวิตนะคะ จึงจำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้และเข้าใจให้ถ่องแท้และนำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวันทุกวันนะกินเป็นทุกวันน่ะเพื่อนๆ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้กินแบบนี้เป๊ะ แต่เรารู้หลักการแล้วเราก็ adapt ได้ คนที่จะรู้ดีและทำได้ดี และรู้ว่าเราทำแบบไหนได้เลยก่อน คือตัวเรานะคะ หมอที่ดีที่สุดคือตัวเรา เพื่อนๆอาจจะไม่ได้กินฟักทองแบบนี้ก็ได้ อาจจะไปกินแอปเปิลก็ได้ หรือว่าอาจจะไปกินข้าวโพดก็ได้ มันได้หมด แต่อันนี้เนี่ยยกตัวอย่างให้ดูนะ เดี๋ยวต่อไปวิธีการทานสลัดแบบสำหรับคนที่ต้องการที่จะเพิ่มไขมันตัวดีด้วยนะคะ ก็อันดับแรกเลยเดี๋ยวเรามาเด็ดสลัดกันก่อนนะ ซึ่งเดี๋ยวนำเสนอตัวนี้ก่อน มีใครรู้จักตัวนี้บ้างเนี่ย อันนี้มะเฟือง มะเฟืองถ้าใครไม่มีไม่ต้องไปซีเรียสนะ แต่เนเอามาเล่าให้ฟังเพราะว่าเนซื้อมาถูก10 บาท มะเฟืองเนี่ยตัวลดน้ำตาลในเลือด ลดความดันได้ดีมาก เมื่อคืนกินไป1ลูก อร่อยมากเลยเพื่อนๆ มันของหายากเหมือนกันนะ เป็นของที่แบบไม่ได้หาง่ายๆ ถ้าทุกคนหาไม่ได้ก็หาที่เราหาได้ อย่าไป เขาเรียกว่าอย่าไปยึดมั่นนะคะ เราทำตัวแบบเรียบง่าย ทำสิ่งที่เราทำได้ก่อนนะ ส่วนในการกินสลัดเนี่ย เนจะทำให้ดู แล้วทุกคนกินแล้วทุกคนจะรู้ว่านี่แหละ สูตรสำหรับคนที่มีภาวะ น้ำตาลในเลือดสูง คนที่มีภาวะไขมันในหลอดเลือด คนที่เป็นหัวใจ คนที่เป็นเบาหวาน คนที่เป็นความดัน นะ นี่กินสูตรนี้ดีมากเลยทุกคน ส่วนในส่วนของโปรตีน อย่างที่เนบอก ใครที่ทานโปรตีน เนื้อสัตว์ไม่ได้ คือใครก็มะเร็งนะเนาะ ทานโปรตีนเนื้อสัตว์ไม่ได้ก็งดไปนะคะ แล้วก็อันนี้ใส่ไปแบบนี้นะ เนี่ยมันจะเป็นโลคาร์บทั้งหมดเลยนะคะ จะไม่มีน้ำตาลเลย ก็เป็นผักทั้งหมดเลย แล้วก็เวลากิน มีคนบอกว่าน้ำสลัดไม่ต้องน้ำสลัดค่ะ บีบมะนาวนะ บีบมะนาวไป บีบมะนาวไปแบบนี้ มะนาว แล้วก็อันนี้เป็นตัวหอมใหญ่ ตัวหอมใหญ่เนี่ยมี เขาเรียกว่าพรีไบโอติกสูงมากเลยค่ะ แต่ว่าเราก็คงกินกันไม่ได้เยอะนะ ก็กินแต่พอประมาณนะคะ กินแบบสดๆนี้แหละ เสร็จแล้วในส่วนของน้ำมันดี อันนี้คือน้ำมันมะกอกนะทุกคน น้ำมันมะกอกเนี่ย ถ้าเราสังเกตนะ เขาจะทำไว้ในขวดดำใช่ไหม ขวดชาเพื่อ ในน้ำมันมะกอกเขาจะมีทั้ง เขาเรียกว่าไขมันตัว ไขมันอิ่มตัวและไม่อิ่มตัวเนาะ ตัวไม่อิ่มตัวเนี่ย มันโดนอากาศโดนร้อนนิดร้อนหน่อยไม่ได้เลย เซนซิทีฟมาก จะกลายเป็น trans fat นะคะ เพราะฉะนั้นการใช้น้ำมันมะกอกในการที่จะเป็นผัดปรุงเนี่ยไม่แนะนำนะ แต่ว่าถ้าใช้สำหรับกินเพื่อสลัดอย่างเงี้ยโอเคได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มไขมันตัวดี คุณอามาช่วยแกะให้หน่อย แต่ส่วนนี้น้ำมันมะพร้าว ถ้าใครไม่มีน้ำมันมะกอกใช้น้ำมันมะพร้าวได้ ซึ่งจุดแข็งของน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเพื่อนๆ เขาเป็นไขมันอิ่มตัวนะ แล้วก็เป็นกรดไขมันสายปานกลางอย่างที่เนะบอก ก็คือว่าร่างกายสามารถเอาไป เขาเรียกว่านำไปใช้ เอาไปย่อยที่ตับได้เลยนะ ตับไปใช้ได้เลยเป็นสารคีโตน เป็นพลังงานให้กับร่างกายได้เลยทันที แล้วแถมตัวเนี้ยมีงานวิจัยคนที่เป็นมะเร็งนะคะ คนที่เป็นพาร์กินสัน เป็นโรคหลอดเลือด เป็นสะเก็ดเงินทุกโรคเนี่ย ถ้าได้ทานตัวเนี้ยเพราะเขาเป็นอาหารของจุลินทรีย์ตัวที่ดีนะคะ อันนี้เปิดยังไม่ทันไม่เป็นไรนะ แต่ว่าเนี้ยบอกไว้นั่นแหละว่าเราใช้น้ำมันนี้ได้ แล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เนี่ยใส่ลงไปเลย อาจจะช้อนสองช้อนก็แล้วแต่เราอะ แล้วเราก็จะได้กินไขมันตัวดีด้วยนะ ช้อนกับส้อมอยู่ไหนคะคุณอา แล้วก็ใส่เกลือ เพื่อนๆจะใส่เป็นเกลือดำหรือดอกเกลือก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะใส่เป็นเกลือดำแล้วกัน เนี้จะเอาเกลือดำมาประมาณสักแค่หยิบมือพอนะคะ จะใส่ไม่เยอะ เอาแค่หยิบมืออะเพื่อนๆหยิบมืออย่างเงี้ย แล้วนี้ก็จะโรยเกลือดำไปแบบนี้นะ เพราะเนต้องการเพิ่มแร่ธาตุเนาะ ขอผ้านิดนึงค่ะ ขอผ้านิดนึง เอาผ้าให้หน่อย เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วของเนนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกินสลัด ทีนี้ไอ้ตัวที่สมมุติว่าเรากินแค่ผักมันก็จะไม่อิ่มเนาะ เพื่อนๆอาจจะใช้ไอ้ตัวนี้ได้นะ ถ้าไม่มีฟักทองก็ใช้ อะไรนะ มันฝรั่งได้ มันฝรั่งย่างหรือมันฝรั่งนึ่งได้ อันนี้นะคะ เป็นเมนูสำหรับเขาเรียกว่า low carb <laughs> low carb นะ คาร์โบไฮเดรตต่ำและเป็นคาร์โบไฮเดรตที่มาจากเขาเรียกธรรมชาติเนาะ คาร์โบไฮเดรตตัวอันตรายคือแปรรูปนะ อันเนี้ยทุกคนเข้าใจแล้วนะ แล้วก็กินได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะกินให้ดูว่ามันจะอร่อยไหม เพราะว่าเราไม่ต้องไปยุ่งยากหาน้ำสลัด เนื่องจากน้ำสลัดถ้าเราไม่ได้ทำเองจากถั่วนะ มันจะมีปัญหามากคือว่าในน้ำซอสน้ำปรุงอ่ะ เขาจะมีน้ำตาลนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเนไปซื้อไอโยเกิร์ต ถั่วเหลืองมาแล้วปรากฏว่าน้ำตาลเยอะจังเลย กินแล้วแบบ <laughs> นั่นแหละน้ำตาลมันเยอะ เราทำเองไม่มีน้ำตาลนะคะ อันนี้เราก็กินแล้วก็ถ้าใครที่ทานไข่ต้มได้ใช้ไข่ต้ม ใครที่ถนัดปลาก็ทานปลา อันนี้สูตรสำหรับเบาหวาน หัวใจ คอเลสเตอรอลสูงนะ แล้วกินแบบนี้แหละค่ะ ทุกมื้อ ทุกมื้อ ทุกมื้อนะ อันนี้มันคืออาหารรักษาโรค โอเคนะคะทุกคน <laughs> อร่อยมากเลยอ่ะ น้ำมันมะพร้าวหอมค่ะ
ไหนอร่อยยังไง
เอาคุณอามาแจมหน่อยก็ได้
อืม
แล้วก็ถ้าอยากได้เนี่ย
อุตส่าห์เป็นลูกมือ
ใจเบก
ผู้ช่วยเชฟ
กินอย่างนี้นะ เนี่ยกินแล้วเอาไปทำโจ๊กได้นะคะซึ่ง ใครที่ติดตามช่องอาจารย์อะไรนะ อาจารย์ปานเทพ ท่านสอนทำอาหาร แต่ว่าต้องเข้าไปเรียนกับท่านนะ สอนทำอาหารสูตรเขาเรียกว่า รักษาโรคอ่ะ
งั้นมาชิมหน่อยดิ
อันนี้ฟักทองได้จากเพจนกฮูกปลูกอินทรีย์นะคะ ขอบคุณมากเลย ส่วนผักเนี่ยโชคดีได้ผักออร์แกนิก แถวโรบินสันนะของน้อง ชื่อน้องเจน <laughs> ลองทำดูนะคะ
สำหรับผมแล้วก็คือ กินเมื่อหิวหยุด เมื่ออิ่ม
อันนี้นะ สำหรับกิน ส่วนถ้าสมมุติว่าใครอยากจะปั่นเป็นน้ำ
อืม
บางคนถนัดปั่นเป็นน้ำมันสะดวกเนาะ
อร่อยนั่นน่ะ
อร่อยมากค่ะ ใครถนัดปั่นเป็นน้ำนะทุกคน เนี่ยจะบอกใช้แกนสับปะรด แกนสับปะรดเนี่ย เห็นแบบนี้นะ เขามีเอนไซม์สูงมากเลยค่ะ แล้วเขาไม่หวานเท่ากับเนื้อสับปะรดนะ ในแกนเขาเนี่ยเน้นกินแกนกันนะคะ นี่แกนสับปะรด <laughs>
ขอเปลี่ยนตัว
สรุปส่วนตัวเนี้ย ลดความดัน อร่อยมากเลยอ่ะ ถ้าทุกคนเซตอาหารแบบนี้นะ บอกลา อาการป่วยได้เลย แต่ว่า ไม่ใช่ว่าทำ2 เดือน3 เดือนนะคะ มันคือทำไปตลอดอะทุกคน คำว่าชีวิตอะ มันคือตลอด การมีชีวิตอยู่เราก็ต้องดูแล ตัวเองตลอดเวลาอย่างนี้แหละ มันเหมือนกับวันนี้เราบอกว่าเราเป็นคนดีรักษาศีล มันไม่ได้แปลว่าเดี๋ยวขอแวะไปขโมยของคนอื่นก่อนนะ <laughs> มันก็ไม่ได้ใช่ไหม เหมือนเราเป็นผู้รักสุขภาพอะเราก็ต้องมีการกินอาหารเพื่อสุขภาพอยู่ตลอดเวลานะคะ นะทุกคน ไปแล้วอย่างนี้ขออนุญาตไปกินก่อน กินโชว์ให้ทุกคนอยากกิน บ๊ายบาย